วันนี้โบจะมาแนะนำรถกระบะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่ร้าน zunnauto เซ็นเตอร์ กับคันนี้เลยค่ะ MITSUBISHI NEWTRITON M.CAB PLUS เครื่องยนต์ 2.4 รุ่น GLS Limited มาพร้อมกับปี 2017 ราคาปกติ 59,000 บาท เรามีโปรส่วนลดโดนให้ 40,000 บาท ราคาเหลือเพียงแค่ 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับขับฟรี 2 เดือน และช่วยแชร์ค่างวดกันอีก 4 งวดด้วยนะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมรมไฟและที่สำคัญมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ และยังไม่พอเป็นแบบ LED ด้วยนะ ไฟตัดหมอก สไตล์สปอร์ตบริเวณกันชน มาพร้อมกับบันไดข้าง เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นรถ และมาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ 18 กันไปเลย มาพร้อมกับกล้องหลังด้วยนะคะ ภายในมาพร้อมกับโทนสีดำแบบสปอร์ต และยังไม่พอมาพร้อมกับเบาะหนัง มาพร้อมกับรูระบายอากาศ ไม่อมความร้อนไม่อมฝุ่นด้วยนะคะ ฝั่งผู้ขับติดตั้งพวงมาลัยฟังก์ชันแบบสี่ก้านมาพร้อมกับปุ่มเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย และยังไม่พอมาพร้อมกับระบบควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่สำคัญค่ะ มาพร้อมกับเครื่องเสียง สามารถเล่นวิทยุ DVD CD MP3 พร้อมจอภาพระบบสัมผัสและระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สายบลูทูธและระบบนำทางรถ Navigator มาพร้อมกับแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดกันไปเลย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วยนะคะ และที่สำคัญอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับสุดๆ กับในเรื่องของระบบ push start ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถกระบะราคาย่อมเยาวโปรโมชั่นสนั่นเมืองพัทยาแบบนี้อยู่ที่ร้าน zunnauto เซ็นเตอร์นะคะ